ติดโควิดปุ๊บมันเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ยครอบครัวเราจะอยู่ไงเราก็ต้องต้องสู้กับมันให้ได้เรามีพระเจ้าเราก็ให้พระเจ้านำคือกำลังใจทุกอย่างถ้าเรามีที่มันยึดเหนี่ยวจิตใจเราเราก็จะเอาตรงนั้นเข้ามาสู้กับมันเหมือนเรารู้จักพระเจ้าอะไรเงี้ยให้พระเจ้าเข้ามาช่วยเรา สวัสดีครับผมรมย์ สุรินทร์หรือประพฤติชัยธนสกุลนะครับผม ผมเคยเป็นแชมป์โลกเมื่อปีสี่สองตอนนี้ติดทีมชาติบิลเลียดของสมาคมบิลเลียดอยู่ครับ ผมเป็นแชมป์ประเทศไทยเมื่อปีสามสี่ติดทีมชาติปีสามสี่ สามห้าเริ่มเริ่มติดทีมชาติครับสนุกเกอร์ครับปีสี่หนึ่งเขามีเอเชียนเกมจัดเอเชียนเกมผู้ใหญ่ก็ให้มาเล่นบิลเลียดดูอะไรเงี้ยก็ลองหันมาเล่นบิลเลียดก็มาเอาจริงเอาจังได้แชมป์โลกเมื่อปีสี่สองไปแข่งที่ที่ไอร์แลนด์นะฮะปีนั้นก็ก็ได้แชมป์โลกมาครับ อาชีพนี้คือเราก็ไม่คิดไม่ฝันนะว่าจะมาเป็นแชมป์โลกหรือจะมาติดทีมชาติของของบิลเลียดเราก็เล่นไปเรื่อยๆฮะคือไม่มีเป้าหมายเท่าไหร่แต่ก็มีความหวังว่าสักวันหนึ่งเราก็จะเก่งเหมือนรุ่นพี่ๆเขาที่ผ่านมาสมัยก่อนเราก็เป็นมักเกอร์อยู่ต่างจังหวัดหาตังกับสนุกเกอร์ฮะตั้งโลกอย่างนี้ให้ผู้ใหญ่เขาเล่นอะไรเงี้ยเราก็ได้เล่นไปด้วยอะไรเงี้ยสัมผัสไปด้วยอะไรเงี้ยปิดไฟแทงในสมัยก่อนก็เป็นอย่างนั้นนะคือเราแอบเล่นนะฮะขโมยเล่นลักษณะนั้นเปิดไฟแล้วต้องเสียตังค์เลยทันทีเลยตอนที่สมัยเด็กๆเราก็แบบอยากได้ตังค์อย่างเดียวฮะเล่นเพื่ออยากได้ตังค์เงี้ยเราเป้าหมายคือไอ้ที่ไปจุดสูงสุดอย่างเงี้ยเป็นแชมป์โลกเป็นทีมชาติอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไม่คิดไม่ฝันเลยฮะแต่มันถึงวันหนึ่งเราก็แบบเออเราเริ่มอายุมากขึ้นอย่างเงี้ยเรามีความมุ่งมั่นเอ้ยเราเริ่มเก่งขึ้นอะไรเงี้ยเราก็มีความพยายามที่อยากเห็นรุ่นพี่ๆรุ่นเก่าๆเขาเล่นเงี้ยเราอยากจะเก่งเหมือนเขาอะไรกันเนี่ยฮะ สมัยก่อนเราเบรกแค่ห้าหกสิบเจ็ดสิบแต้มพอเราฝึกซ้อมแล้วมาจ้างโค้ชจากต่างประเทศมาสอนอะไรเงี้ยคือไมค์ลัสเซลเป็นคนแรกที่สมาคมจ้างมานะฮะผมก็ได้ฝึกฝนได้ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เบรกเป็นร้อยในการฝึกซ้อมทุกครั้งอ่ะผมก็มีความมั่นใจว่าไปแข่งชิงแชมป์โลกคราวนี้เราก็มีเป้าหมายคือเอ้ยเราก็ทำได้ดีอะไรเงี้ยเราคิดว่าเราน่าจะสู้เขาได้อะไรเงี้ยก็ไปแข่งเขานั้นผมไม่นึกไม่ฝันว่าผมจะเบรกได้สี่ร้อยกว่าแต้มคือเบรกได้ตลอดสองร้อย สามร้อยคือสูงสุดได้สี่ร้อยกว่าก็ภูมิใจนะเพราะว่ามันมันเป็นครั้งหนึ่งที่เราไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้อะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันมันภูมิใจสำหรับผมด้วยแล้วก็ครอบครัวแล้วพี่น้องคนไทยแล้วก็ภูมิใจกับผมไปด้วยครับผม ติดโควิดปุ๊บมันเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ยพอได้ข่าวว่าเราติดโควิดสมาคมเขาให้ตรวจให้เช็คทุกคนเนี่ยฮะก็ตกใจนะฮะเพราะว่าเพราะว่าเราไม่เคยไงมันเป็นโควิดมันเป็นยังไงมันอาการมันจะหนักหนาสาหัสขนาดไหนเงี้ยเราก็ตกใจแล้วทีนี้ก็สมาคมก็ติดต่อโรงพยาบาลให้ลูกสาวก็ติดต่อให้อะไรเงี้ยให้ให้เข้าโรงพยาบาลเราไปเช็คดูรู้สึกมันจะอ่อนเพลียนะผมว่าอ่อนเพลียแล้วก็รู้สึกมันจะมีไอ มีไข้อะไรมันเหมือนไข้หวัดฮะการเป็นโควิดนี่มันจะไม่ค่อยได้กินรับรสมันก็พอเรากินอาหารกินอะไรไปมันก็ไม่ค่อยมีรสชาติอะไรเงี้ยมันจะแบบจืดชืดกินข้าวก็ไม่ค่อยอร่อยอะไรเท่าไหร่ครับกว่าจะรักษาหายมันก็ต้องใช้เวลานานคือผมไม่ได้แบบเป็นหนักมากอะไรเงี้ยแต่มันไม่ลงปอดเนี่ยคือเป็นแบบขั้นต้นเนี่ยผมว่ามันเป็นขั้นต้นแล้วก็รักษาให้หายเร็วที่สุดอะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็โทรหาโรงพยาบาลแพทย์ปัญญาทีนี้ลูกสาวเขาก็อยากให้พ่อแบบอาการดีขึ้นเร็วๆอะไรเงี้ยเขาก็อยู่ให้อยู่ห้องพิเศษลูกสาวก็จัดการให้ครับนอนอยู่โรงพยาบาลก็สิบกว่าวันก็รู้สึกว่าทำไมมันหนักหนาสาหัสกับเราอะไรเงี้ยใช่ไหมเราคิด ถ้าเราอยู่อย่างงี้มันมันก็ลำบากนะเราอยากหายเร็วๆมันก็มีความท้อแท้นอนคิดถ้ามันเป็นหนักนี่ผมว่ามันอาจถึงตายได้ทุกคนมีโอกาสคิดได้นะฮะเพราะว่ามันนอนหลายคืนหลายวันอย่างนี้ครับกลัวตายไหมไม่กลัวฮะแต่ก็ไม่อยากให้มันแบบกังวลมากอะไรเงี้ยไม่อยากให้แบบเป็นทุกข์มากอะไรคือมันทำให้เราแบบต้องคิดมากเป็นเป็นโรคนี้นะทุกคนมันจะเกิดอาการนี้ทุกคนผมว่าถ้าเราอยู่งี้เราจะหาตังค์ได้ยังไงเงี้ยว่าอยู่แต่โรงพยาบาลถ้าเราอาการเราแย่ลงเงี้ยครอบครัวเราจะอยู่ไงเราก็ต้องต้องสู้กับมันให้ได้ถ้าเราแบบไม่ท้อแท้นะผมว่ามันก็จะหายไปได้โลกนี้มันอยู่ที่กำลังใจและคนรอบข้างที่ให้กำลังใจเราเรามีพระเจ้าเราก็ให้พระเจ้านำคือกำลังใจทุกอย่างถ้าเรามีที่เรามีอะไรที่มันยึดเหนี่ยวจิตใจเราเราก็จะเอาตรงนั้นเข้ามาสู้กับมันเหมือนเรารู้จักพระเจ้าอะไรเงี้ยให้พระเจ้าเข้ามาช่วยเราให้กำลังใจเราที่เราจะสู้และเดินต่อไปได้อะไรเงี้ยให้มีความหวังในพระเจ้าอะไรเงี้ยเราอย่าท้อคืออย่าอย่าหมดความหวังกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไงแต่ให้เราสู้และเดินไปกับพระเจ้าด้วยกันอะไรเงี้ยคือตรงนั้นมันสำคัญที่ที่มนุษย์เราจะสู้ได้อะไรเงี้ยที่เราสู้ด้วยตัวเองมันมันลำบากฮะสู้ด้วยกำลังของเรามันมันยากมากแต่ถ้าเรามีพระเจ้าที่สูงสุดที่คอยช่วยเราเราก็จะมีความหวังตรงนั้นมากยิ่งขึ้นนะผมว่าหลายสิ่งหลายอย่างสิ่งไม่ดีมันเข้ามาในชีวิตของเราได้สิ่งหนึ่งที่เรามีก็คือความหวังในพระเจ้าอะไรเงี้ยเชื่อได้และวางใจในพระเจ้าได้คือคือความเชื่อความความหวังความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราอย่างเงี้ยเราก็จะฝ่าฟันตรงนั้นได้สู้ฮะอย่าไปกังวลมากว่าสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นมันจะเกิดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามีความหวังมีความหวังตลอดมีความรักในพระเจ้าอะไรเงี้ยผมว่ามันจะสุดยอดแล้วครับผม ก็อยากเป็นกำลังใจกับทุกคนนะที่หมดความหวังหรือในชีวิตอะไรเงี้ยคิดจะฆ่าตัวตายนี้มันมีเยอะมากในสังคมปัจจุบันเนี่ยยังมีชีวิตอยู่เราก็มีความหวังที่จะสู้ต่อไปได้อะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เงินทองอะไรเงี้ยเราก็หาได้แต่ไม่เรามีชีวิตเราก็หาได้แต่เมื่อเราจบชีวิตเราก็หมดกันอย่างเงี้ยมันไม่ได้ผมว่ามันมันไม่คุ้มที่เกิดมาครั้งหนึ่งแล้วเราจะไปฆ่าตัวตายเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ผิดมหันต์สำหรับความรักที่พระเจ้าให้เราเงี้ยผมว่ามันไม่สมควรที่เราจะไปฆ่าตัวตายหรือหมดความหวังกับชีวิตที่ผ่านมาสิ่งไม่ดีที่ผ่านมาแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ผมว่ามันมันจะดีที่สุดสำหรับทุกคนนะสำหรับคริสต์มาสปีนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่พระเจ้ามอบให้เราเพราะว่ามันมันเป็นความสุขพระเจ้า สร้างเรามาทุกคนแล้วก็พระองค์ประทานพระบุตรพระเยซูมาเพื่อเราให้ที่เรามีความหวังและมีชีวิตที่สมบูรณ์และมีครบถ้วนในพระองค์พระเยซูมาเพื่อความรักรักเราจริงๆที่ประทานพระบุตรองค์เดียวให้เราในวันคริสต์มาสนี้ก็ขอให้ทุกคนก็อย่าท้อแท้และสิ้นหวังให้สู้ต่อไปและมีความหวังในพระองค์เสมอครับผมคริสต์มาสอัศจรรย์ Amazing Christmas ครับผม